Let's start a revolution. Stand. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's make a scene, make history. Here we go. Up on your feet, rise up and scream.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ทั้งสองทีมเล่นเพื่อชนะเท่านั้นมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมครับ เริ่มแล้วครับ เคลียร์ได้หนักแน่นหยุดเกมบุกได้อย่างเด็ดขาดทีเดียว บล็อกได้เยี่ยมครับ จ่ายไปด้านข้าง ตั้งเตะจากประตูครับ จบได้น่าผิดหวังสุดๆครับ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ จ่ายทะลุ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ เซฟจังหวะนี้เรียกได้ว่าเหนือชั้นสุดๆครับ ถ้าแม่นกว่านี้อีกสักนิดอาจจะเป็นประตูไปแล้วครับ สาดยาวเลยครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ แทงทะลุได้สวยมาก มีธงขึ้นมาแล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินทำได้ดีครับจังหวะนี้ล้ำหน้าแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยครับ กำลังจะเตะฟรีคิก เห็นช่องให้โยนแล้ว เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม เสียบอลจนได้ครับ แทงทะลุ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ จ่ายไปข้างหน้า หาช่องจ่ายแล้วครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ บล็อกได้เยี่ยมครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ มีพื้นที่เห็นช่องให้ยิงแล้วครับ เซฟได้ไม่พลาด โดนบีบจนเสียบอลครับ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว ออกบอลไปข้างหน้า เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ผู้รักษาประตูจัดการได้สบายๆลองจ่ายทะลุช่อง เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ แทงทะลุได้สวยมาก อ้าวเสียบอลซะแล้วครับ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ จ่ายไปด้านข้าง จบครึ่งแรกครับและหวังว่าครึ่งหลังจะสนุกเร้าใจยิ่งกว่าครึ่งแรก มาชมกันต่อในครึ่งหลังครับ ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายทะลุครับ บล็อกได้เยี่ยมครับ ได้ดวลกับผู้รักษาประตูแล้วครับ ซัดแรงแบบไม่ต้องรับเลยครับเพราะบอลออกไปเองอยู่แล้ว พยายามเน้นครองบอลไว้ก่อน จ่ายไปข้างหน้า ส่งได้สวย บล็อกได้เยี่ยมครับ จ่ายไปด้านข้าง จ่ายไปข้างหน้า ทำลายเกมได้อยู่หมัดครับ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุช่องทางซ้าย จ่ายทะลุ ลองจ่ายทะลุช่อง จ่ายไปข้างหน้า เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ ไม่ได้ลูกนี้แต่โอกาสหน้ายังมีครับ ผู้รักษาประตูอ่านเกมได้เด็ดขาดครับต้องชมเลยครับจังหวะนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมมากเป็นเซฟสำคัญจริงๆ บล็อกได้เยี่ยมครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ จ่ายทะลุ เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ชนเสาครับลูกนี้ บิวอัพจากแดนหลังครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว เลี้ยงผ่านไปเฉยเลยครับ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ ซัดเต็มข้อ เกือบเป็นประตูแต่ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เอาละครับพวกเขากำลังจะเปลี่ยนตัวครับ ครอสแล้ว จังหวะนี้ต้องเคลียร์ไปก่อนครับ โอ้โหพลาดโอกาสทองฝังเพชรเลยครับ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ แทงทะลุได้สวยมาก จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ แทงทะลุไปทางซ้าย เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ แทงทะลุช่องไปทางขวา ออกบอลไปข้างหน้า มีช่องให้จ่ายทะลุ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ จบแล้วครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน